คดีหลายอย่างก็ต้องดูกันยาวๆนะฮะอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกเหมือนในเรื่องของที่มาสวมีคนร้องกันเยอะนะฮะหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของคุณณฐพรโตประยูร
ค่ะ อืม อา ค่ะ อือฮึ
ก็ไปลองยุบพรรคภูมิใจไทยจากเรื่องของที่มาสวโดยทางด้านของคุณณฐพรเนี่ยบอกว่าเป็นข้อมูลที่สรุปมาจากทั้ง
ค่ะ
ดี เอส ไอ และกกต.นะเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นสักเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนั้นหลายคนก็มองว่าคุณณฐพรเนี่ยรวมไปถึงกลุ่มที่ยื่นยุบภูมิใจไทยเนี่ยมีแต้มแต้มต่อที่เหนือกว่าแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแหม่งๆตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคุณสุภชัยใจสมุทรเนี่ยนะฮะออกมาให้ข่าวแล้วบอกว่าถ้าไม่สะอาดจริงเนี่ยก็อย่าไปยื่นฟ้องชาวบ้านเขาเราก็นั่งนึกมันเรื่องอะไร
อือฮึ อืม ค่ะ อา อา เดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าเรื่องอะไรเนี่ยไอ้คำพูดคำเนี้ย
เออ ฮะ
คุณศุภชัยหมายถึงว่า ถ้ามือไม่สะอาดจริงอย่าไปยื่นฟ้องชาวบ้านใช่ไหม
อืม ครับ
อันเนี้ยมันคือคำพูดของคนในแวดวงกฎหมายเลยนะคะ เพราะว่าเขามีหลักการหลักหนึ่งว่าจะไปศาลต้องไปด้วยมือสะอาด
อาครับ
ไปศาลหมายถึงไปฟ้องคนอื่นน่ะ
อืม ครับ
ต้องไปด้วยมือสะอาด
ครับผม
ก็คือไม่ได้มีแรงจูงใจแอบแฝง หรือ hidden agenda ใด
อืม คือคือ นักกฎหมายต้องต้องยึดหลักนี้ไว้ในใจ
ๆใช่
มันมันมันเพราะอะไรอะครับคุณโบ
อ่า เพราะว่าการที่กว่าจะไปถึงปลายทางที่เป็นความยุติธรรมได้เนี่ย มันจะมีองค์ประกอบสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าหลักนิติธรรมเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันจะต้องมีอะไรบ้าง อย่างเช่นคนที่มาดำเนินคดีกับเรา ต้องไม่ใช่เป็นคนที่เป็นศัตรู มีข้อพิพาทกับเรามาก่อน หรือมีอะไรที่แอบแฝงที่ต้องการที่จะทำลายเรามาก่อน อ่ะกระบวนการในการรวบรวมพยานหลักฐานต้องเป็นไปโดยชอบไม่ใช่ไปแอบอัดตรงโน้นตรงนี้
อืม ครับ
ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ซึ่งได้มาซึ่งพยานหลักฐาน
ครับ
การได้มาซึ่งพยานหลักฐานด้วยวิธีผิดกฎหมายเนี่ย จะทำให้คดีนั้นสามารถถูกยกฟ้องไปได้เลยนะ
เออ
ถ้าดำเนินการตามกระบวนการอย่างเคร่งครัด
ครับ
นะคะ รวมถึงตัวผู้พิพากษาเอง อ่ะ จะต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับคู่ความในคดี
ครับ
ถ้าเกิดว่าคดีไหนเนี่ยผู้พิพากษาเองเนี่ยรู้สึกรู้ได้เองนะ ว่าตัวเองเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ balance กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องถอนตัว
อืม
อ่า ก็จะต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจถอนตัวไปเอง
ครับ
ซึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงมากในสังคมไทยนะ สังคมไทยเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับปลายทาง
ครับ
ว่าถ้าปลายทางมัน มันจบได้
อืม
ก็จบ
ครับ
แต่จริงๆแล้วในเรื่องของความยุติธรรมเขาให้ความสำคัญกับคำว่า due process of law
อืม
ก็คือกระบวนการต้องได้มาอย่างถูกต้อง
ครับ
ทั้งหมดค่ะ
อา
ดังนั้นในหมู่นักกฎหมายจะมีคำพูดประมาณเนี้ย ไปศาลต้องไปด้วยมือสะอาด แล้วเมื่อกี้คุณสุภชัยก็พูดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อืม
มีอีก มีอีกคำหนึ่งอะไรนะ ล้างเท้าก่อนขึ้นธรรมาสน์
ครับ
<laughs> อันนี้
อา
อันนี้พวกนักกฎหมายก็ชอบพูด
เป็นวลีโบราณ
ก็คือ อ่า ก็จะต้องตัวเองเนี่ยต้องสมบูรณ์ก่อนนะ ค่อยไปเทศนาคนอื่น
ครับ อา
ค่ะ ก็ต้องมี
อันนี้
ต้องมีความ ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเป็นฐานก่อนที่จะไปจัดการกับคนอื่นอืม
อา ครับ แล้วเรื่องของคุณณฐพรเนี่ย มันเป็นยังไง มันไม่สะอาดหรือมันมีรอยด่างพร้อยตรงไหน
คือดูจากการตั้งประเด็นของคุณศุภชัยที่ออกมาเปิดเผย เดี๋ยวเราจะโชว์ใช่ไหมคะ
ครับ อืม
เอกสารเพิ่งออกมาในสื่อเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองอะนะ
ครับผม
ที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องการมี อ่า การขอออกหมายจับ
อืม
คุณณฐพรโตประยูรนะคะ
ครับ
ในประเด็นเรื่องคดีฟอกเงินสหกรณ์คลองจันทน์
ครับ คดีนี้มันนานมากแล้วนะ นึกว่าจบไปแล้ว
ใช่
มันจะหมดอายุความ <chuckles> แล้วหรือยังเนี่ย
แต่ตอนแรกอะตอนแรก
เออ
ตอนแรกที่โบคิดว่า โอเค คุณณฐพรมีคดีนี้ใช่ไหม แล้วถ้ามีการพูดถึงว่าคุณณฐพรมีคดีเนี้ย
อืม
มันจะเป็นแค่การพยายาม discredit คุณณฐพรหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นแค่นั้นน่ะ เราก็ถือว่าเราก็ไม่ค่อยสนใจ แต่คราวนี้มันมามีประเด็นตรงที่ว่าไอเอกสารที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะ
อืม
มันคือเอกสารของสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ ก็คือเอกสารของอัยการ
อืม
ที่ส่งเรื่องขอไปยังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ นาน นานหรือยังครับ?
เมื่อ อ่า เดือนพฤษภาปีหกแปด แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาปีหกแปด
เดือนกุมภาปี
ก็คือ
หกแปด
ขอสองรอบ
เออ
อืม
ก็คือถ้าเรียงไทม์ไลน์ก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นก่อนที่ทางด้านของคุณณฐพรจะมายื่นยุบพรรคภูมิใจไทยด้วยซ้ำ
ใช่อ่ะ
อา
ถ้าดูเอกสารฉบับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ
ครับ
อันนี้คือเอกสารนี้น่าจะถูกมาเผยแพร่ผ่านสื่อโดยคุณศุภชัยใจสมุทรอะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
อืม
อ่า เขาออกมา อ่า ให้เห็นนะคะ ว่ามีการส่งเอกสารหนังสือถึงอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ คดีพิเศษ ก็คือ ดี เอส ไอ
ครับ
ขอให้จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหา
อืม
แล้วก็มีลิสต์ผู้ต้องหาหลายคนแหละในคดี อ่า ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
ครับ
อืม นะคะ แล้วหลังจากมีการขออันเนี้ย ก็คือขอให้ไปจับมาให้หน่อย
เอามาฟ้องศาลหน่อย
อ่า หรือจัดการยังไงให้ได้ตัวมานะคะ
อา ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสักที
แล้วปรากฏว่าจากเดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภาผ่านไปสามเดือนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ก็เลยมีหนังสืออีกฉบับหนึ่ง
อืม
ถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ คือ ดีเอสไอ
ครับ
อีกรอบหนึ่ง หัวเรื่องว่าเตือนให้จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหา และขอออกหมายจับ
อืม ๆ
ก็คือตอนแรกขอเฉยๆ ตอนหลังต้องขอออกหมายจับด้วย
ครับ
เพราะว่าผ่านไปนานขนาดนี้ยังไม่ได้ แล้วประเด็นมันคือว่า
อืม
อ่า คดีมันใกล้หมดอายุความ
สิบห้า มิถุนา
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นประเด็นที่คุณศุภชัยเขาตั้งน่ะ มันเลยเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมา เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เขาบอกว่าคุณณฐพรมีคดีนะ
ครับ อืม
แต่คุณณฐพรมีคดีที่มันจะต้องถูกจัดการโดย ดี เอส ไอ ด้วย
ครับ
แล้วมีการขอ โดยอัยการเนี่ยไปถึงสองรอบแล้วให้ดำเนินการเอาตัวมา
อือฮึ
แต่ไม่มีการขยับ
ครับ
เขาก็พยายามจะชี้ให้เราเห็นไกลๆอะแหละว่าคุณณฐพรกับ ดี เอส ไอ เนี่ย มีความสัมพันธ์พิเศษอะไรกันหรือเปล่า
อืม
ดี เอส ไอ ถึงไม่ได้
ดำเนินการ
ดำเนินการตามที่อัยการขอ
อือฮึ
ทั้งที่คดีฟอกเงินเนี่ยมันใกล้จะหมดอายุความขนาดนี้แล้ว
อืม
แล้วถ้าคุณจำได้เนี่ยคดีฟอกเงินนี่เป็นคดีอำนาจโดยตรงของ ดี เอส ไอ เลยนะคะ
ครับ
อ่า
อืม
นะ เป็น เป็น เป็นคดีที่อยู่ในอำนาจโดยตรงของ ดี เอส ไอ
อือฮึ
ดังนั้นประเด็นที่ชี้มานี่มันก็เลยเกิดน่าสนใจขึ้นมาตรงที่ว่า อะ ถ้าคุณณฐพร มีอะไรกับ ดี เอส ไอ
ครับ
อันนี้เป็น question mark เนอะ
อืม
แล้วมันมีความเกี่ยวข้องมาถึงคดีสวนี้ด้วยหรือเปล่า
อือฮึ
ที่ ดี เอส ไอ ก็พยายามที่จะแทรกตัวเข้ามา
อืม
คุณณฐพรก็โอ้โห คือไม่ใช่แค่ร้องเรียน ซึ่งเป็นสิทธิ์ของประชาชนจะทำได้แต่เอาคำร้องซึ่งมันเป็นเชิงกล่าวหาเยอะมาก
ครับ เออ
แล้วก็ร้ายแรงด้วยเนี่ย ออกมาเผยแพร่ผ่านสื่อ
ๆครับ อืม
มันเป็นการร่วมกันทำงานหรือเปล่า
อือฮึ
อ่ะ หัวใจของเรื่องนี้อยู่ตรงนี้
ครับ คือตอนนี้คุณณฐพรก็เลยเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้ไปแล้ว
คุณสุภชัยเนี่ย ใช่ ตั้งประเด็นขึ้นมาโดยที่คุณสุภชัยไม่ต้องพูดเยอะนะ
เออ
คุณสุภชัยจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาแค่ เอาเอกสารเนี้ยมาให้สื่อมวลชนดู
อืม
เราก็แค่บอกว่าเออมันมีคดีนี้อยู่
อา
แต่ มันก็ทำให้เกิดภาพที่สื่อมวลชนต่อเติมได้เองว่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณณฐพรกับ ดี เอส ไอ มีอะไรกันหรือเปล่า
อา
แล้วการที่ เขาก็กำลังแอคทีฟกันในเรื่องของคดีสว
ครับ
นะคะ ซึ่งนำมาซึ่งการโจมตีกับตัวพรรคการเมืองมากมาย แล้วทุกคนก็รู้ว่าพรรคการเมืองไหนดูแล ดี เอส ไอ อยู่เนี่ย
อือฮึ
อ่ะ สื่อก็สามารถที่จะจับจิ๊กซอว์นี้มาเป็นเรื่องของการชนกันของอำนาจผ่าน อำนาจจากพรรคการเมืองเนี่ยผ่าน
อืม
องค์กรราชการหรือเปล่า
ครับเอ๊ะดีเอสไอนี้เป็นหน่วยเป็น
หน่วยงานราชการหรือเปล่า
ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในองค์กรอิสระไหม
ดี เอส ไอ อ่า ไม่ค่ะ ไม่ จริงๆแล้วก็คือเป็น
อืม
เป็น เป็นองค์กรตำรวจอะแหละ แต่ว่าเขาจับแยกออกมา
ครับ อาๆๆ
อ่าจับ จับ จับแยกออกมาจาก อ่า จาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะคะ แล้วก็มาอยู่ under เอ่อ โบไม่แน่ใจว่าในสายบังคับบัญชาเนี่ยคือตรงกับนายกรัฐมนตรีเลยหรือเปล่า no no under
กระทรวงยุติธรรม
กระทรวงยุติธรรม
อืมนะฮะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะ
ในขณะที่สตช.อยู่ under นายก
จับ
ค่ะ
ต่อจิ๊กซอว์ตรงนี้ได้แล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นความเร่งรีบของ ดี เอส ไอ ความพยายามแทรกตัวเข้ามาเพื่อที่จะทำคดีนี้
อืม
ไปจนถึง ที่เปิดเผยข้อมูลล่าสุดนั่นก็คือเรื่องของคุณณฐพรโตประยูรที่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องถูก ส่งฟ้องศาลไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ก็ยังไล่ฟ้องชาวบ้านได้อยู่ นะน่าจะพอมองเห็น
อืมมันก็มีความมีความแปลกๆอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงจากทาง
อืม
ดี เอส ไอ
ครับ
นะว่า
อืม
เนี่ยมันจะมีคำชี้แจงได้ไหมอ่ะ
อืม
ผ่านมาสามเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
โดย
ภาพมันชัดน่ะ
โดยต้องจับเราไม่จับอ่ะ
คือ คือจะบอกว่าคุณณฐพรหลบหนีหรืออะไรก็ไม่ได้ ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวตลอด ก็ไม่ได้หนีไปไหนนี่ คือถ้าจะส่งฟ้องมันก็น่าจะทำกันได้ง่ายๆ ทำไมต้องรอให้มีเอกสารมาถึงตั้งสองฉบับขนาดนี้
เออ คือต้อง ต้อง อ่า ทราบว่าอัยการเนี่ยเขาก็วิ่งไปจับเองไม่ได้ด้วยนะ
อืม ครับ
เขาก็ต้องพึ่งมือตำรวจ แล้วตำรวจที่ดูแลคดีฟอกเงินคือ
อืม
ดี เอส ไอ
อืม ครับ
อ่า ถ้า ดี เอส ไอ ปล่อย มันก็ อันนี้จริงๆแล้วถ้าสามเดือนผ่านไปแล้วเป็นอย่างเงี้ย ก็เข้าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วนะ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ถ้าเขาจะ ใช่ใช่
มีมีคำถามคุณโบ คืออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาก็มองว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย กำลังแบล็กเมย์เขาอยู่ แบบนี้เรียกว่าแบล็กเมย์เหรอ มันแบล็กเมย์ยังไงอะ
เขาได้พูดประโยคนั้นออกมาเหรอ
คือดูในโซเชียลนะฮะ ตัวของคุณณฐพรเนี่ย ผมยังไม่เห็นบทสัมภาษณ์ แต่ในโซเชียลที่มาเป็นกระบวนการที่มันอยู่ในเพจเราเนี่ยแหละ บอกว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังแบล็กเมย์คุณณฐพร มันเข้านิยามคำว่าแบล็กเมย์เหรอ
ถ้าแบล็กเมล์นี่มันต้องเป็นเหมือนกับว่าพยายามไปหัวกัน
อืม
ด้วยการบอกว่าฉันจะไม่บอกความลับของเธอนะ
เออ
ถ้าเธอช่วยปิดบังเรื่องนี้ให้ฉันใช่ไหม
เออ อันนี้ก็เปิดมาหมดแล้วนี่
อันนี้ไม่นี่
ไม่เห็นมีอะไรเป็นแบล็กเมย์เลย
เออ ก็ไม่นะ มันมันเป็นการ
เออ
อ่ะ ถ้า ถ้ามองว่าคุณณฐพรกำลังตรวจสอบพรรคภูมิใจไทยอยู่ พรรคภูมิใจไทยก็ตรวจสอบกลับไง
อืม อืม
ว่า เอ้ย หนึ่ง คุณมีคดีนี้อยู่นะ
ฮะ
แต่สอง คุณมีคดีนี้อยู่แล้วคุณยังลอยนวลอยู่ด้วยนะ
อ่า
สาม คุณยังลอยนวลอยู่ด้วยความช่วยเหลือของใคร
ครับ
แล้วต้องถามเลยไปอีกว่า ถ้าสมมุติมีการช่วยเหลือจาก ดี เอส ไอ ทำไม ดี เอส ไอ ถึงช่วยคุณล่ะ
อืม
อ่ะ ปกติเขาช่วยกันเฉยๆหรอ มันก็ต้องมีเหตุมีผล
ครับ
อ่ะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สังคมต้องไปต่อจิ๊กซอว์เองไหมว่าทำไม
ฮะ อือฮึ
ดี เอส ไอ ถึงมีพฤติกรรมที่เหมือนเอื้อประโยชน์อะไรให้กับคุณณฐพรหรือเปล่าเนี่ย ถึงได้
อืม
นิ่งเฉยกับคำขอของอัยการ
ครับ
ที่ให้เอาตัวมาดำเนินคดี
อืม
แล้วมันไม่ใช่คำขอที่ไม่เป็นทางการนะ มันเป็นคำขอที่เป็นทางการ
ครับ เออ
ถึงตัวอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ก็เป็น
อืม
เอกสารทางราชการนั่นแหละ ชั่วโมงนี้มันเผยแพร่ไปทั่วแล้วล่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถหาดูได้นะแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาทีหลัง
อืม
มันทำก่อนที่จะเกิดเรื่องทั้งหมดนี้แล้วอีก มันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่ปฏิบัติตามกันเท่านั้นเอง
คราวนี้มันก็เลยทำให้ยิ่งเกิดข้อสงสัยได้ว่า
เออ
แล้วไอ้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่มีการเอามาปล่อยผ่านสื่อกันน่ะ
ฮะ
ใคร ใครเป็นคนเอามาให้
อ่า เฮ้ย แต่จริงๆ เท่าที่ดูจากข้อมูลที่ปรากฏผ่านสื่อมันก็ยังไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะว่าใครทำอะไรผิดยังไง คือมันเป็นเหมือนข้อกล่าวหาเฉยๆ เส้นทางการเงินมีคลิปส่งคลิปเสียงยังไม่ได้ฟังอะไรเลย
แต่มันคือแต่มันไปถึงชื่อคน
เออ
คือประเด็นของเราคืองี้กุล
ครับ
คุณณฐพรเนี่ยมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ที่จะร้องเรียนใครก็ได้นะคะ
อืม
โดยใช้กลไกองค์กรอิสระ
ครับ
แต่ที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกต้องจริงๆนะ ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นคดีไหนนะ
อืม
คือการที่ถ้าคุณในคำร้องของคุณเนี่ย มันมีข้อกล่าวหาแล้วก็บรรยายถึงพฤติกรรมของผู้คนมากมายที่มีชื่อเสียงเรียงนาม
ครับ อา
มันคือข้อกล่าวหาที่รอการพิสูจน์
ครับ
แต่การที่คุณเล่นเอาสิ่งนี้แจกสื่อมวลชน
อืม
แล้วสื่อมวลชนก็เอาไปใช้ อ่ะสื่อมวลชนก็ไม่ได้ระมัดระวังเหมือนกัน
ครับ อืม
เอาไปใช้บางสื่อเนี่ย ไปทำเป็นอินโฟกราฟิก น่าตื่นเต้นเลย
อืม
มีทั้งหน้าคนชื่อคนที่ถูกกล่าวหานั้นน่ะ
ครับ
ว่าบุคคลเหล่านี้ทำอะไรไปบ้างแบบเนี้ย
อือฮึ
อันนี้คือการหมิ่นประมาทเต็ม
เพราะว่ายังไม่รู้เลยนะว่าผิดหรือถูก
ๆ ใช่
อ่าแต่ชี้หน้า ชี้นิ้วไปแล้วว่าเขาผิดแหละเออ
คือการที่เอา เอา เอาคำร้องมาเปิดเผยขนาดนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคนดูข่าวก็มีแนวโน้มที่จะเชื่อ
อืม
แน่นอนคุณอาจจะอ้างได้ว่าเป็นข้อกล่าวหา
ครับ
แต่โบถามเอาแบบจิตใจเป็นธรรมเลยนะ ถามว่าความเสียหายเกิดไหมกับคนที่ถูกเอาหน้าเอาชื่อไปวางเรียงแบบนั้นน่ะ
เกิดไปแล้ว อา
แล้วมันไม่ใช่คนน้อยๆ มันมีคนเป็นสิบสิบคนใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
นะฮะ ล
ถ้าความเสียหายเกิดแล้วก็คือองค์ประกอบความผิดหมิ่นประมาทอะมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม ๆ
จริงอยู่คุณอาจจะพยายามไปสู้ว่าอ๋อมันเป็นประเด็นสาธารณะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
ก็เลยถามว่าบริษัทบริสุทธิ์ใจจริงหรือไง
อืม ๆ
แล้วต่อให้อ้างอย่างนั้นน่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าคนแบบมีศีลธรรมจริงๆอ่ะ มันจะไม่ไปทำร้ายใครก่อนที่เขาจะถูกพิสูจน์นะ
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันก็เดินกันไปทางนั้นนั่นแหละ นั่นก็คือมันเอาการกล่าวหาเนี่ยเหมือนมาหลายสื่อก็คือเหมือนฟันธงไปแล้วว่าผิดนะ สังคมก็รับทราบไปว่าผู้ถูกกล่าวหาก็คือผู้กระทำผิดไปแล้ว มันเกิดความเสื่อมเสียเข้าไปแล้วจริงๆ
อ่า อันเนี้ยมัน
ซึ่ง
มันเป็นปัญหาในบรรทัดฐานจริยธรรมของสังคมและสื่อด้วยนะ
อ่า ซึ่ง
ค่ะ
คือผมเห็นว่าทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็พยายามที่จะปกป้อง โปรเทค ตัวเองมาตลอดนะฮะอย่างล่าสุดคุณสุประชัยใจสมุทรเนี่ยก็ได้แจ้ง
อืม <clears throat>
แจ้งอาญาสองข้อหาหนักกับคุณณฐพร
ค่ะ
โตประยูรแล้วก็คุณกุสุมารวตีสิริโกมุตนะฮะ โดยทางด้านของฝ่ายกฎหมายเนี่ยได้ยื่นฟ้องทางด้านของนายณฐพร อดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินและนางสาวกุสุมาวดีเนี่ย ซึ่งเป็นอดีตผู้สมัครสวและอดีตสสพรรคเพื่อไทยต่อศาลอาญาในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติพรรคการเมือง คุณสุภชัยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้กระทำผิดตามที่จำเลยทั้งสองได้ร้องเรียน ทั้งคู่ได้ใช้สิทธิโดยไม่สุจริตมือไม่สะอาดมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายพรรคการเมือง อันเป็นสถาบันทางการเมือง นะฮะ โดยมีกลุ่มใด ได้ผลประโยชน์จากการทำลายล้างพรรคภูมิใจไทยจึงจำเป็นต้อง ฟ้องคดี ทั้งสองคดี
อื
อ่ะในมุมมองของคุณโบ
ม
ทำได้ไหมฟ้องกลับ
เขาให้ข้อกล่าวหาว่าอะไรนะคะ อ่า การฟ้องคดีโดยไม่สุจริตใช่ไหม
อ่า
เหมือนกับว่ากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษหรือเปล่าคะ
ทั้งคู่ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตมือไม่สะอาดมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายพรรคภูมิใจไทยอันเป็นสถาบันทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
โอเค เขาอาจจะไม่ได้พูดข้อกล่าวหาชัดๆ แต่อันนี้กำลัง
ใช่
อ่า จะ จะวิเคราะห์ให้ว่า
อืม
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขามองเลยไปจากแค่เรื่องหมิ่นประมาทแล้ว
ครับ
เขากำลังจะไปฟ้องในอีกข้อหาหนึ่ง
อืมอืม
คือข้อหากลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษ
ครับ
กลั่นแกล้งก็แปลว่าคนนั้นจะต้องไม่สมควรได้รับโทษ แต่ว่าแกล้งให้ได้รับโทษด้วยการ
เออ
ด้วยการฟ้องไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการฟ้องเท็จ
ครับ
นะคะ หรือว่าเขียนข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริง
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าเขาไปพิสูจน์ได้ในชั้นศาลว่า เอ้ย จริงๆมันคือการยกเมฆมาเลยนะ เพื่อพยายามให้เขาได้รับโทษเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นข้อหาที่โทษหนักกว่าหมิ่นประมาทเยอะนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขามั่นใจที่จะ
อืมครับ
อ่า โต้กลับด้วยวิธีเนี้ย
อืม
ก็หนึ่งอาจจะมองได้ว่าต้อง มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองประมาณหนึ่ง
ครับ
ค่ะ เพราะถ้าไม่งั้นก็อาจจะแค่อาจยันยันไว้ด้วยแค่ข้อหาหมิ่นประมาทไปก่อนอะไรแบบนี้นะ
อืมนะฮะแต่ก็เท่ากับว่าทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะพิสูจน์ทุกข้อกล่าวหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
อืม <clears throat> ค่ะ
อืม
เอาจริงๆอ่ะ ตัวเราเนี่ย
ครับ
โบอยากได้ความกระจ่างคดีสวมากๆ ถ้าทุกคนติดตามกันมาก็จะรู้ว่าเราก็มี passion กับคดีนี้สูงนะ
อืม
แต่เรา
เพราะเป็นหนึ่งในผู้สมัคร
เพราะเป็นประชาชนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็บังเอิญว่าเมื่อเป็นหนึ่งในผู้สมัครอ่ะ
เออครับ
มันได้เห็น มันไม่ใช่
อะไร มากมายข้างในนั้น
ใช่ แล้วสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ย
เออ
มันไม่ได้ว่าต้องเป็นกลุ่มก้อนไหนเลยนะ
ครับ
แต่มันได้เห็นว่ากติกานี้มันทำให้เกิดอะไรได้บ้าง
อ่ะเล่าบรรยากาศหน่อยย้อนเล่าหน่อย เออคือบางคนเนี่ยเขานิยามคำว่าฮั้วแค่ผมคุยกับพี่โบเนี่ย ว่าแบบเออพี่โบขอคะแนนผมหน่อยนี่คือฮั้วแล้วนะแล้วในบรรยากาศจริงๆเป็นยังไง
คือ ในบรรยากาศจริงๆมันก็คือมีอย่างนี้ละค่ะ แล้วมันก็จะมีการแบบว่าไปไปหลอกๆกันน่ะว่าเออไปพูดกับคนสิบคนว่าเดี๋ยวฉันโหวตให้นะ
เออ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ครับ
ทั้งที่คุณมีกากบาทได้อันเดียวอะไรแบบเนี้ย
เออ
อ่า หรือการฮั้วในกลุ่มก็คือว่าแทนที่จะให้ทุกคนโหวตตามธรรมชาติ
ฮะ
ก็อ่ะนัดจับคู่แลกคะแนนเพื่อให้ทุกคนได้ได้เข้าไปให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งซึ่งโบจะบอกว่าแค่นั้นก็เลวร้ายพอแล้วสำหรับเรา จริงๆแล้วปลายทางของเรื่องฮั้วสวเนี่ย
อืม
เรา อยากจะเห็นการแก้กฎหมายเกี่ยวกับที่มาสว
ครับ
มากยิ่งเสียกว่าไอ้ผลของคดีนี้ซะอีก
อืม
ผลของคดีเนี้ยเราเห็นคน active กันอยู่แล้วแต่วันนี้เรายังไม่เห็นใคร
ครับ
active เรื่องแก้ที่มาสวเลย เพราะว่าจะบอกว่าต่อให้ไม่มีการกระทำที่ผิดกฎหมายเลยนะ
อืม ครับ
มันก็เป็นการฮั้วกันอยู่ดี
อืม
การฮั้วกันแบบนั้นก็ไม่สุจริตอยู่ดี
ครับ
อ่า เพียงแต่ว่าไม่สุจริตแบบผิดหรือถูกกฎหมายเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ประเด็นที่จะบอกก็คือว่าบอกว่าประชาชนทุกคนน่ะต้องการความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในสนามสว
อือฮึ
และมีใครทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
และถ้ามีพรรคการเมืองมาเกี่ยวข้อง มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดคือการใช้กระบวนการและทรัพยากรของรัฐอะไปเพื่อการห้ำหั่นกันทางการเมือง
อืม
ก่อนที่คดีจะสิ้นสุด
ครับ ซึ่งคุณโบมองเห็นว่ามันกำลังเกิดสิ่งนั้นอยู่ นั่นคือการใช้ทรัพยากรของรัฐไปห้ำหั่นทางการเมือง
มันเหมือนมัน มันเหมือนมันชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันไม่ค่อย
อา
healthy ตรงที่ที่สุดแล้วอ่ะ มันก็ไปทำลายเครดิต
ครับ
และความชอบธรรมของกระบวนการตรวจสอบนี้เอง ถูกไหม
อืม ครับผม
อ่ายิ่ง ยิ่ง อย่าง อย่างพอวันนี้อ่ะได้เห็นเรื่องคุณณฐพรกับ ดี เอส ไอ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้อ่ะก็มีคนมาตั้งคำถามว่า เอ้ย บางคนออกมาพูดถึงเรื่องเส้นทางการเงิน แล้วถ้าเกิดว่า ดี เอส ไอ เนี่ยไม่เอาไปปล่อยตรงโน้นตรงนี้เนี่ย คนเขาจะรู้ได้ยังไง อ่ะ มันก็คือสิ่งเหล่านี้พอเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย
อืม
มันก็ไปทำลายเครดิตของ ขององค์กรที่ควรจะทำหน้าที่เอง
ครับ
ค่ะ แล้ว แล้วสุดท้ายเนี่ยประชาชนจะมั่นใจได้ยังไงว่าปลายทางมันจะเกิดผลที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
อืม แล้วมันไม่ใช่แค่คดีนี้คดีแรกเนาะที่มีปัญหาในเชิงกระบวนการ
ครับ
คือแค่การที่ ดี เอส ไอ พยายามที่จะแทรกตัวเข้ามาเนี่ย เอาจริงๆมันก็ผิดในเชิงหลักการอยู่แล้ว
ครับ
แต่ประชาชนก็ยังหลับตาให้ข้างหนึ่ง เพราะว่าเราก็เห็นความเฉื่อยของกกต.ซึ่งมีอยู่จริง
อืม
ค่ะ แต่พอมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันก็ เออ มันก็เริ่ม
มันมากไป
เออ มัน สตอรี่ มันเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อา
มันก็ไม่ดี
มันเริ่มชัดไปนะครับ
แล้วก็ที่ส่วนตัวเราเนี่ยรู้สึกค่อนข้างรุนแรงก็คือการที่
ว่ามัน
การที่เอาข้อกล่าวหามา แล้วสื่อก็รับลูกเอาไปขยายผลเป็นการโจมตีถึงระดับตัวบุคคลที่
ครับ
บางทีคนจำนวนมากที่ถูกเอาชื่อมาแผ่เราก็ไม่รู้จักอะ
อืม
แต่ผลกับตัวเขามันเกิดแล้วเนอะ
อา เขาถูกแปะป้ายแล้วล่ะ
อ่า ใช่ หรือแม้แต่ถ้าการ
นะ
discredit กันทางการเมืองเนี่ย ผลของที่เกิดกับพรรคการเมืองที่ถูก discredit ซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันนะ
อาๆ
ถ้าอยู่ตีเป็น media value มันมหาศาลมากเลยนะ
ครับ
อ่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ควรเกิดจากการใช้ทรัพยากรของรัฐ
อา